ถ้าคุณกำลังทุกข์ใจ มีปัญหา เรื่องราวรอบข้างไม่ได้ดั่งใจ และรู้สึกเชื่อมต่อพลังงานนี้ฟังคำทำนายค่ะ ดูดวงส่วนตัวคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ เซนส์ของคุณมันบอกค่ะ ว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้นเนี่ยมันคืออะไร ดังนั้นบอกเลยว่าไอ้สิ่งที่อึดอัดหนักใจนั้นเนี่ยนะคะ มันกำลังดึงคุณให้อยู่ในจุดของความเศร้าหรือความทุกข์ใจหนักใจมากเกินไปอ่าดังนั้น The Fool คือการปลดปล่อยค่ะ เป็นอิสระไม่ยึดติดและเชื่อมั่นในอนาคตที่มี เพราะสิ่งที่กำลังเผชิญอยู่นั้นเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดีที่จะนำพาคุณสู่อิสระในอนาคตหรือสิ่งที่ดีกว่า บอกเลยว่าคุณไม่ได้ทุกข์เพียงลำพังค่ะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณเนี่ยอยู่ข้างๆเสมอ ท่านคอยโอบอุ้มและท่านคอยดูแลคุณ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความทุกข์ที่มีขอให้หนักแน่น มั่นคง นิ่งเข้าไว้ เชื่อมั่นในเซนส์ของคุณว่าสิ่งที่กำลังเกิดจะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่ดีกว่า เรื่องราวทุกข์ใจไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ หรือในเรื่องราวของเงินทองก็ตาม ขอให้คุณเชื่อมั่น ไม่ยึดติดกับอดีต และเริ่มต้นกับชีวิตใหม่ เพราะพลังงานแห่งความสุขความสดใสรอคุณอยู่ข้างหน้า คิงถ้วยเข้ามาบ่งบอกว่าคลื่นลมอุปสรรคและปัญหาไม่สามารถทำอะไรคุณได้ ดังนั้นคุณมีผู้ใหญ่คุ้มครองที่ดี และคุณมีจิตใจที่ดี คุณจะก้าวผ่านสิ่งนี้ไปได้ด้วยดี และคุณจะพบกับความสุขใจ ความผ่อนคลาย และอนาคตที่กำลังจะเกิดกับคุณนั้น คือความสุขความสมหวัง และก็ความที่เป็นไปได้ดั่งใจคุณต้องการค่ะ